สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์เกรซนะครับเป็นพระรองจากมาสค์ไรเดอร์ จี โอ นะครับจากคลิปที่แล้วผมก็รีวิวมาสค์ไรเดอร์ จี โอ ไปแล้วคราวนี้ก็ถึงคิวของเกรซนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เข็มขัดเส้นนี้เป็นเข็มขัดมือสองแล้วก็ผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางอะไรนะครับกรณีมันหักมันเสียว่ามีหรือเปล่านะครับโอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูถึงรายละเอียดของหัวเข็มขัดกันนะครับหัวเข็มขัดก็ เป็นเส้นเดียวกับ จี โอ นะครับซึ่งแตกต่างจากอ่า ไลท์วอทอย่างเดียวนะครับลูกเล่นก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะ สามารถเสียบไลท์วอทได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตรงนี้เป็น ปุ่มกดนะครับเพื่อเอาไลท์วอทออกนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับตรงนี้เป็นปุ่มกด เพื่อหมุนนะครับแปลงตอนแปลงร่างนะครับและใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็ด้านหลังนะครับใส่ฐาน สามก้อนนะครับ ที่ก็กดแล้วก็หมุนเลย ครับผม โอเคตรงนี้ก็ ที่เสียบ สายเข็มขัดนะครับ ผลิตปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ออกแบบค่อนข้างสวยนะตรงนี้เป็นรูปวงกลมนะครับตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ออกแบบค่อนข้างลงตัวนะสวยมากนะครับเข็มขัด จี โอ ผมค่อนข้างชอบมากๆเส้นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ว่าผมชอบนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูไลท์วอทกันนะครับ ก็ ไลท์วอทวันนี้ผมมีให้ลองสองอันนะครับอันนึงก็เป็นร่างหลักนะครับเป็นของเกรซนะครับ ตรงนี้ก็เขียนปี สองพันหกสิบแปด ตามที่ในซีรีส์ที่เกรซมานะครับเข้ามาจากอนาคตนะครับนี่สามารถบิดได้นะครับอ่าเราลองมาฟังเสียงกันนะครับ หนึ่งเสียงนะครับ เสียงที่สามนะครับ โอเคครับก็มีสามเสียงนะครับ เรามาดูวิสาดกันนะครับ หนึ่งเสียงนะครับ ครับผมก็เป็นถ้าร่างรองก็มีสองเสียงนะครับส่วน ของเกรซก็มีสามเสียงโดยสังเกตเวลาเสียบก็ดูจากลูกศรตรงนี้นะครับฝั่งนี้ก็เสียบด้านนี้ลูกศรชี้ไปฝั่งนี้ก็เสียบด้านนี้นะครับ ก็มาดูข้อมือกันนะครับ ข้อมือก็ รายละเอียดประมาณนี้นะครับผลิตปี สองพันสิบแปด เหมือนกันนะครับเวลาใส่ก็ แค่วางแล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับแต่เวลาถอดเราต้องบิดออกอย่างนี้นะครับใส่ได้สองอัน ครับผมอยู่ประมาณนี้ โอเคเรามาดูสายเข็มขัดกันนะครับ สายเข็มขัดตรงนี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับเป็นสีบลอนด์แล้วก็สายเป็นสีดำนะครับ โอเคครับก็สายเหมือนของ Ex-Aid นะครับล็อกหลังก็เหมือนกันเลย ครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามา เสียบสายกันดูนะครับก็วิธีเสียบก็ บีบ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับฝั่ง L ฝั่งนี้นะครับ อ่าก็ฝั่งนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับงั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งและไปแปลงร่างกันนะครับครับผมก็เมื่อติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ จีคุไดรเวอร์นะครับ บิดก่อนนะครับกด โอเคแปลงร่างกันนะครับ เพชิน สวยนะครับก็เป็นปีของเขานะครับปี สองพันหกสิบแปด นะครับเป็นสีแดงค่อนข้างสวยนะครับ แปลงร่างแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับกดตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกดแล้วมีไฟนะครับแต่ไม่มีเสียงจากเข็มขัดนะครับมีเสียงจากไลท์วอทอย่างเดียวนะครับ สงสัยผมไปโดนตรงนี้แน่เลย โอเคงั้นเดี๋ยวขอลองใหม่นะครับขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ เสียงหลักก็มาจาก ตัวของไลท์วอทนะครับ ตรงนี้แค่เป็นเสียงระฆังอย่างเดียวนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างอีกครั้งนะครับ เฮชิน ไฟสวยมากเลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะใช้ท่าไม่ตายกันนะครับ สารภาพนะครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆนะ ผมไม่กล้าหมุนแรงนะครับ ผมกลัวมันพัง แต่พอหมุนหมุนไปก็ตอนนี้เริ่มเริ่มจะแรงแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกรซมาไว้ฝั่งนี้ดูนะครับ ว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราต้องสลับอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นเสียบไม่ได้นะครับ เสียบท่อนี้นะครับ ครับผมมันจะหน่วงเวลานิดนึงนะครับ มันจะปล่อยให้ฝั่งนี้เล่นก่อนนะครับ โอเค คราวนี้ก็ถึงตาวิสาทแล้วนะครับ ลองดู ผมเอาวิสาทมาแปลงดูนะครับ แต่ว่าก็ต้องคว่ำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เฮชิน เหมือนประมาณปล่อยพลังนะครับ มันไม่เหมือนแปลงร่างนะครับ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเอาเกรซมา แล้วก็เอาวิสาดอยู่ฝั่งนี้นะครับ เฮชิน ครับผมก็เกรซเสร็จก็วิสาดนะครับ ไฟนี้ก็ก็แสดงอ่าเกรดแล้วก็ปีของเขานะครับ แล้วก็วิสาดแล้วก็ปีของเขานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวใช้พลังกันนะครับ ครับผมถ้าเพื่อนๆเล่นนะ ผมเคยมี สองสาม ครั้งนะ เวลาเราใส่ตัวนี้ไม่สุดนะ ถ้าหมุนเนี่ย ไลท์วอตมันจะหลุดเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกเล่น ครับ อ่ะผมลองอีกครั้งนึงแล้วกัน เอาวิสาดมาเสียบฝั่งนี้แล้วก็เอาเกรซเสียบฝั่งนี้นะครับ ก็เล่นได้อยู่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลองท่าไม้ตายกันดู โอเคครับ ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับ โอเคครับ ครับผมเรามาคุยถึงราคากลางกันนะครับ ก็ราคากลางเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์เกรซมันก็เท่ากับ จี โอ เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเดียวกันนะครับ โอเค อ่า เส้นนี้ราคากลางก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท มีอะไรบ้าง ก็มี Light Watch แล้วก็หัวเข็มขัดแล้วก็สายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าราคาร้อน หกร้อย กว่าบาทยังหาได้นะครับ ช่วงนี้ราคาเขาค่อนข้างลงแล้วนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเส้นเป็นพันเลยนะ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเหมือนว่าอ่าแบบบางทีชุดใหญ่เขาก็มีนะ ถ้าชุดใหญ่ก็มีเกรดแล้วก็ จี โอ สองหัวนะครับ พร้อมกันแล้วก็ ก็อยู่ประมาณพันหนึ่งนะครับ ราคา แบบถ้าเป็นงานกล่องนะ ประมาณพันกว่าบาทพันนิดๆนะครับ โอเค แต่ถ้าเหมือนว่าเพื่อนๆอ่าไม่รีบร้อน ราคาคอยราคาร้อนๆก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ส่วนอะไรนะครับ อ๋อพูดถึงราคานี้ก่อนนะครับ Light Watch ถ้าเป็นวิสาดก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สายข้อมืออย่างนี้อ่าข้อมือก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่มีที่ล็อกเรียบร้อยนะครับ แต่ของผมที่ล็อกมันหายไปเสียแล้วนะครับ ผมหาไม่เจอนะครับ ก็ปกติเวลาเล่นผมก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ อ่าตัวข้อมือนี้นะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่มันใส่ยากนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน หาไม่เจอนะครับ ครับผมก็มาดูที่เรื่องอะไหล่แล้วกันนะครับ ก็หัวอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ สายก็ร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับกรณีมันหักมันเสียนะครับ ก็แต่ว่าค่อนข้างทนนะ ปกตินะเวลาผมวางโชว์อ่าใส่อ่าถังของมันนะครับ เป็นที่วางนะครับ ถ้าเป็นของบิวนะหักหมดเลยนะครับ แบบหักแบบปีหมดเลย แต่ว่า จี โอ เนี่ย วางไว้นานแล้วมันไม่ค่อยหักนะครับ บิวไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ของผม สองสาม เส้นหักหมดเลยนะครับ จนผมต้องอ่าหาสายมาโมเองนะครับ โอเคครับ อ่านอกเรื่องแล้ว <laughs> ก็ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค ราคาหัวแล้วสายแล้วแล้วก็หน้ากากนี่หน้ากากหน้ากาก มันก็มีขายเหมือนกันนะครับ หน้ากากก็อยู่ประมาณร้อยร้อยหนึ่งนะครับ ถึงแปดสิบบาทนะ แต่เมื่อก่อน เมื่อก่อนแพงมากๆ เฉพาะหน้ากากนะ ไอของผม จี โอ นะมันเสียสองร้อยนะ ผมโดนมาตอนนั้นน่ะ ถ้าเพื่อนๆซื้อนะ แนะนำถ้าเป็นแบบนี้นะ ซื้อมาแล้วก็เพื่อนมาหาหน้ากากนะ ไม่คุ้ม ซื้อแบบอันเดียวดีกว่า แต่ว่าถ้าถ้ามันหักมันเสียนะได้อยู่นะครับ เหมือนของผมมันหักนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกเล่นก็คุยแล้ว ราคากลางอะไรก็คุยแล้วนะครับ ก็สายเนี่ย ถ้าหักถ้าอะไรก็ร้อยยี่นะครับ หาได้อยู่นะครับ หาได้อะไรค่อนข้างเยอะ เยอะเลยแหละ จี โอ โอเคครับ เกรดนะครับ เส้นนี้เป็นเกรดไม่ใช่ จี โอ โอเค งั้นถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคย เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ ค่อยสะสมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ